สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านสาขา2ข้าวแกงถนัดแดกนะครับที่ไชน่าทาวน์ศาลายาดราม่าก็ดีนะชื่อคลิปนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเปิดร้านข้าวแกงถนัดแดกสาขา2มาได้ไม่ถึง1อาทิตย์เลยก็เกิดขึ้นกันแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไป ผมแนะนำร้านก่อนก็แล้วกันในเมื่อดราม่าดีนักก็ฉวยโอกาสซะเลยโฆษณาแม่งซะเลยนะครับก็คือร้านผมเนี่ยอยู่ในโครงการไชน่าทาวน์นะครับ มี4โซนนะฮะ4โซนก็คือโซนที่1คือเดินเข้ามาเจอตู้แกง เห็นป้ายราคาชัดเจนนะครับที่หน้าร้านเสร็จแล้วเลือกแกงเดินเข้ามาที่แคชเชียร์เลือกโซนได้เลยนะครับโซนที่1ก็คือโซนที่ติดกับตู้แกงนั่นเองโซนพัดลมโซนที่2คือโซนในสวนนะครับอยู่ด้านล่างนะครับโซนที่3คือโซนห้องแอร์อยู่ด้านบนโซนที่4คือโซนระเบียงนะครับอยู่ชั้น2เหมือนกันนะครับแล้วร้านผมเนี่ยก็มีดนตรีสดให้ฟังกันด้วยนะครับถ้าไม่มีดนตรีสดก็มีดนตรีที่เปิดเพลงนะครับออกมาจากการซื้อลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะครับและแล้วเรื่องที่เกิดดราม่าก็มีจนได้นะครับก็ได้มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับได้คอมเมนต์มาที่ในแฟนเพจหม่อมถนัดแดกนะครับจากการที่ผมได้โพสต์รูปบางรูปลงไปเป็นรูปของการที่คนมาที่ร้านผมเยอะแยะมากมายจนแบบเราตั้งรับไม่ทันนะครับก็เกิดคอมเมนต์ดราม่าขึ้นดราม่าอันนี้ก็คือเกิดจากการที่เขาได้มากินอาหารที่ร้านผมนะครับแล้วก็ได้ขอให้ผมลดราคาอาหารที่เป็นแกงเป็นถ้วย ให้ถูกลงทั้งที่ผมมีราคาเขียนติดไว้แล้วก็คือข้าวราดแกง1อย่าง40บาท2อย่าง50บาท3อย่าง60บาทใส่แกงเป็นถ้วยธรรมดาปกตินะครับก็50บาทนะครับนอกนั้นเป็นเมนูซีฟู้ดซึ่งมันจะมีราคาแตกต่างกันไปก็อยู่ที่100กว่าบาทขาแกะก็380บาทนะครับแต่นายคนนี้ได้เสนอแนะนำหรือเห็นแก่ตัวนะครับสำหรับผมถือว่าเห็นแก่ตัวนะฮะว่าการที่คุณจะมาให้ร้านคนอื่นซึ่งคุณไม่รู้ต้นทุนเลยเนี่ยลดราคาลงและให้คุณถูกใจเพียงคนเดียวนั้นผมไม่ทำแน่นอนผมก็เลยตอบไปว่าถ้าไม่พอใจก็ให้ไปกินที่อื่นไปแดกที่อื่นซึ่งผมก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าคำตอบผมก็จะเป็นแบบนี้คราวนี้ก็เกิดดราม่าครับดราม่าอะไรก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายว่าผมเนี่ยไม่ง้อลูกค้าไม่รับคำติชมไม่รับอะไรทั้งนั้นหาเหวไปหมดทั้งเกลียนทั้งโลกสวยทั้งอะไรมาเยอะแยะ ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวเลยความจริงก็คือความจริง แนะนำกับเห็นแก่ตัวแยกให้ออกนะครับแนะนำคือแนะนำในสิ่งที่ดีไม่ใช่เห็นแก่ตัวให้เขาลดราคาคุณเดินเข้าไปที่ห้างไหนแล้วคุณไปกินร้านใครเขามีราคาบอกชัดเจนอยู่แล้วแล้วคุณจะบอกให้เขาลดราคาได้ไหมคุณกล้าทำหรือเปล่าก็ไม่กล้านะครับซึ่งทางออกคืออะไรถ้าเป็นผม ผมก็จะไม่ไปอีกถ้าเราไม่พอใจไม่ว่าจะเรื่องรสชาติเรื่องราคาหรืออะไรต่างๆที่เรารู้สึกมันไม่ดีเราก็ไม่ไปอีกซึ่งผมก็ตอบไปแบบนั้น ก็ไม่ต้องมาอีกก็ไม่เป็นไรผมก็ขอบคุณด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ไม่จบมีการนำเรื่องนี้ไปขยายความต่อในเพจพันทิปนะครับในเพจพันทิปได้มีการตัดแปะข้อความบางช่วงบางตอนให้มันดูเลวร้ายขึ้นเช่นนายคนนี้ที่เม้นที่คอมเมนต์มาว่าให้ผมลดราคาแต่ไอคนที่ไปตัดแปะในพันทิปเนี่ยนะครับก็ไปเอาคำตอบจากที่ผมด่าเกลียนเอามาแปะซะงั้นทำให้มีคนเกิดความเข้าใจผิดและเกิดการใส่ร้ายป้ายสีอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมยอมไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมมีศูนย์จับเกลียนอยู่และก็ตามนั้นครับผมก็ได้เบอร์โทรศัพท์ได้ที่อยู่ของเกลียนคนนั้นที่เอาไปโพสต์นะครับและผมก็ได้มีการ inbox เข้าไปหานะครับเพราะเขาไม่ได้แสดงตัวตนเหมือนเดิมใช้วิธีที่มันชั่วร้ายแบบนี้ก็ต้องเจอกับผมหน่อยและแล้วนายคนนี้ที่เอาไปโพสต์ในพันทิปที่ไปขยายความต่อแบบผิดๆไม่เอาไปทั้งหมดก็ได้เอาข้อมูลผิดๆอีกไปฟ้องกับพวกเพจสาย dark ต่างๆสาย dark ต่างๆผมบอกเลยนะครับว่าคนพวกนี้ไม่ทำเหี้ยอะไรเอาแต่ด่าคนอื่นไม่ได้รู้ความจริงความเท็จอะไรเลยพอมีเด็กไปบอกก็ด่ากูเลยนะครับแต่ก็ยังมีเพจน้ำดีอยู่นะครับคือเพจแหม่มโพธิ์ดำที่โทรมาหาผมแล้วก็สอบถามเรื่องราวทั้งหมดนะครับแล้วก็ลงไปในทางที่เป็นกลางที่สุดนะฮะอันนี้ผมขอนับถือเพจนี้ด้วยนะครับส่วนเพจอื่นแค่สวะสังคมสำหรับผมนะครับคุณไม่เคยทำความดีให้กับสังคมหรอกถ้าคุณยังทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่ตรวจสอบข้อมูลอะไรเลยที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มาพูดให้ชื่นชมในตัวผมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมพูดล้วนเป็นความจริงความจริงคือสิ่งไม่ตายและอีกอย่างหนึ่งการที่มากล่าวอ้างว่าผมเองเนี่ยไปกินร้านไหนไปด่าเขาทั่วเลยแต่มีคนมาด่าร้านผมรับไม่ได้จริงเหรอครับถ้าคนที่ติดตามดูจริงๆจะรู้นะครับผมเปิดร้านอาหารเรื่องร้อยลิ้นพันลิ้นมันไม่ใช่หนึ่งรสชาติอยู่แล้วมันร้อยลิ้นพันลิ้นมันก็ร้อยรสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องรสชาติไม่สำคัญแต่ที่ผมติดใจคือเรื่องราคาว่าแนะนำหรือเห็นแก่ตัวนะครับไม่พอใจแดกไม่พร้อมแดกก็ไม่ต้องมาแดกก็แค่นั้นไม่เห็นต้องโวยวายพอผมตอบกลับไปก็มาอ้างว่านี่เป็น FC นะทำไมหม่อมพูดแบบนี้เป็น FC แล้วยังไงครับคุณไม่ใช่ FC ผมจริงหรอกครับเพราะถ้าคุณ FC ผมจริงคุณต้องติดตามและรู้จริงคุณไม่ใช่มาพูดว่าผมไม่รับคำติผมรับทุกคำติหลังจากที่ผมเปิดร้านวันที่2ผมโพสต์ในแฟนเพจหม่อมถนัดแดกผมขอรับคำติฟังนะฮะผมขอรับคำติอย่างเดียวไม่รับคำชม นะครับก็มี FC ที่เมตตานะครับที่มาอุดหนุนผมนะฮะติมาเพียบเลยซึ่งผมได้รับข้อมูลและนำไปแก้ไขนะครับคือติแล้วก่อมันดีแต่ถ้าติแต่เห็นแก่ตัวมันชั่วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่อ่อนข้อให้กับคนพวกนี้แน่นอนที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเอาด่าคนอื่นโดยเฉพาะพวกเกรียนนะครับสุดท้ายดูคลิปต่อจากนี้นะครับว่าผมจัดการกับเกรียนคนที่โพสต์ในพันทิปยังไงนะครับสวัสดีครับ
วันอาทิตย์ด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ครับ
ชื่ออะไรเราอ่ะชื่ออะไร
ชื่อบันครับ
พี่หม่อมนี่พี่หม่อมถนัดแดกพูดนะ
ครับ
พี่ถามหน่อยว่าที่น้องเอาข้อความที่ ไปโพสต์ในพันทิปเนี่ยมันเป็นข้อความที่ ไม่ทั้งหมดแล้วก็ไปเอาข้อความที่พี่ตอบกับคอมเมนต์พวกเกรียนแล้วก็ น้องเอาไปผูกเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันหมดเนี่ยทำไมน้องไม่ลงให้หมดล่ะถ้าอยากโพสต์อ่ะพี่ถามหน่อย
ผมไม่ได้ผูกครับผมยกทีละอันทีละอันไปเรื่อยๆเลยผมไม่ได้ต่อ
น้องยกทีละอันได้ยังไงพี่เห็นน้องโพสต์เนี่ยนะ น้องโพสต์ประเด็นดราม่าใช่ไหม เรื่องว่าราคา ฟังพี่ก่อนดิฟังพี่ดิครับฟังพี่สิครับ ฟังพี่สิครับแล้วเดี๋ยวมันจะได้จบนะ พี่จะอธิบายฟัง น้องไปแคปคำว่าที่มีลูกค้ามาบอกให้ร้านพี่เนี่ยว่า ให้ลดราคา ข้าวแกงเป็นถ้วยเนี่ยอาหารเนี่ย50 บาทให้ลดราคาลงแล้วพี่ไปตอบว่าเขาว่า ถ้ามันแพงไปก็ต้องไปกินที่อื่นถูกไหมพี่ตอบแบบนี้แต่น้องไปเอาข้อความที่พี่อ่ะไปตอบไปด่าเกลียนอ่ะเอามาใส่เนี่ยอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ผมไม่ได้ต่อจากอันนั้นนะพี่เอาจริง
ไม่ได้ไม่พี่อ่านทั้งหมดแล้วเนี่ยคนในเพจเขาก็อ่านอยู่น้องเอาข้อความไปไม่หมดอ่ะ ทำไมน้องทำอย่างนั้นล่ะไม่เดี๋ยวก่อนพี่ถามก่อนประเด็นที่เอาไปโพสต์ในพันทิปเนี่ยต้องการอะไร
คือผมมันไม่ได้โพสต์เพื่อนผมไปเป็นในเพจพี่อ่ะแล้วมันเดือดเพื่อนเลยยืมของผมไปโพสต์
อ้าว
ผมมันจริงๆผมไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลย
แล้วทำไมทำอย่างเงี้ยแล้วทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ย แล้วน้องปล่อยให้เพื่อนเอา
พี่เห็น top เมนต์นะครับ
อะไรนะ
top comment นะครับ
อะไรนะ
ที่รูปที่โพสต์เมื่อวานแล้ว top comment อ่ะอันนั้นนะเพื่อนผม
อ้าวแล้วน้องให้เฟซเพื่อนไป
ไม่ใช่
ให้ดีพันทิปเพื่อนไปโพสต์ครับ
ให้เฟซอ่ะเพื่อนมันก็เลยไปตั้งพันทิป
เออแล้วให้เฟซเพื่อนไปทำไมอ่ะ ตกลงน้องไม่ได้มีเรื่องกับพี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้ให้ครับ อันนั้นเพื่อนผมผมรับให้เพื่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่เคลียร์แล้วก็ได้ครับ
ใครใหญ่นี่ก็เอานี่ไปพี่โทรมาเคลียร์เพราะว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีพรบคอมพี่ก็ต้องแจ้งความนะ เพราะว่าเป็นการโพสต์แบบใส่ร้ายป้ายสีนะพี่คุยกับร้อยเวรได้เลยนะ
ครับ
มันจะอยากมีเรื่องกันต่อขนาดนั้นไหม คือที่พี่บอกไปเมื่อกี้ที่พี่จะตามเนี่ยเพราะว่าอะไรหนึ่งเราก็ไม่รับ ว่าเนี่ยเราตัดต่อข้อความหรือเราลงข้อความไม่ครบแล้วโพสต์ในทางที่เสื่อมเสียสำหรับพี่เพราะมันเป็นข้อความที่พี่ตอบอีกคนนึงแต่น้องเอามาผูกกับอีกคนนึงซึ่งมันไม่ใช่ไง ถูกไหม
ครับ
แล้วตัวน้องเองอ่ะก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเราจะมามีเรื่องกันทำไมถูกไหมถ้าน้องบอกว่าน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
แล้วจะทำยังไงต่อ
งั้นจบตรงนี้ก็ได้ครับแล้วโพสที่พี่นะของที่พี่โพสในเพจอะครับ
อาจจะ โพสในเพจพี่ก็จะลบให้ถ้าเราขอโทษ เราก็ต้องออกความรับผิดชอบดิเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าน้องให้เพื่อนน้องอ่ะไปโพสต์ คือใช้ชื่อน้องไปโพสต์ซึ่งน้องบอกเองว่าน้องไม่รู้เรื่องถูกไหม
ครับ
ถ้าไม่รู้เรื่องจริงพี่ก็จะลบให้แต่น้องก็ต้องอธิบายทุกอย่างก่อน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างน้องไม่รู้เรื่องแต่เพื่อนเอาไปน้องก็ต้องอธิบายแบบนั้นในพันทิปและเดี๋ยวพี่ก็จะลบให้เอาไหม
แต่ผมรู้เรื่องเพื่อน แต่ผมเข้าใจเพื่อนนะ
เข้าใจเพื่อนว่ายังไง
คือผมก็เห็นแล้วผมคือเพื่อนอะแคปไปที่มัน จริงๆมันไม่ได้ต่อเลยที่มันคนละอันด้วยซ้ำอะ
ก็ใช่ไง
ไม่ได้เอาไป
มันคนละอันด้วยซ้ำมันคนละเรื่องคนละประเด็นกับที่เราโพสต์ไง
มันคนละรูปด้วยซ้ำอะพี่
ถูกป่ะ
มันคนละรูปด้วยซ้ำเลยพี่
ก็รู้นี่คือผมก็เลยพี่ก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมต้องแบบทำกันขนาดนี้ถ้าเอาความจริงมาพูดพี่จะไม่ว่าเลย อย่างใครมาติร้านพี่เนี่ยนะว่ารสชาติไม่อร่อยพี่ไม่เคยว่าเลย นะและการที่พี่จะมีปัญหากับลูกค้าเนี่ยมันก็แล้วแต่พี่อยู่แล้วซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราไม่ใช่เหรอ ถูกไหม
ครับครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าดีๆก็เยอะลูกค้าเหี้ยๆก็เยอะพี่เจอมาเยอะแล้วพี่ก็เจอเกรียนเยอะ พี่แยกไม่ออกหรอกนะใครเป็นใครใครห่วงจริงใครห่วงไม่จริงเกรียนแต่แม่งไม่หยาบก็เยอะถูกไหม เรา
พี่ก็มาว่าผมเกลียนไปแล้วอ่ะเนี่ย
เอาแล้วเรามันเป็นชื่อเราหรือเปล่าล่ะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ถ้าเราออกมาชี้แจง ถูกไหม เดี๋ยวพี่ออกอธิบายให้ได้คือถ้ามันเข้าใจผิดกันพี่ยินดีที่จะแก้ไขให้แต่เราก็ต้องแก้ไขก่อนนะ
ครับ
เราแฟร์พี่ก็แฟร์ลูกผู้ชายด้วยกันคุยกันแบบนี้ดีแต่พี่ชอบเองอย่างหนึ่งนะเองกล้ารับโทรศัพท์
ครับ
แมนดีเว้ยอย่างเงี้ยดี แมนแมน
ผมจริงๆไม่มีอะไรผมรับได้หมดพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เองไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยแล้วเองจะมารับผิดชอบทำไมวะ
ไม่ได้ยังไงมันก็เพื่อนผมอะพี่
เอ้ยแล้วเองไม่คิดเหรอว่าพี่ก็มีลูกพี่ก็มีหลานพี่ก็มีเพื่อนเหมือนกันแล้วการที่เองกระทำแบบเนี้ย เองสนับสนุนเพื่อนให้เองทำแบบนี้เหรอมันก็ไม่ดีนะเว้ยต่อแล้วต่อไปถ้าเพื่อนเองไปทำกับคนอื่นล่ะที่เขาไม่มีทางสู้แบบพี่ล่ะจะทำยังไงถูกไหมก็ต้องเตือนเพื่อนด้วยนะเว้ยไม่ใช่สนุกกันอย่างเดียวถูกป่ะ
ได้ครับ
เออ นะ เองก็รีบไปแก้ไขเดี๋ยวพี่จะรีบแก้ให้โอเคไหม
ได้ครับพี่
โอเค อ่ะขอโทษพี่ยัง
ใช่ครับพี่ถูกต้องครับ
เออจบโอเคดีมากลูกผู้ชายต้องงี้เว้ย โอเคเออ